เขาสั่งกระโปรงทรงแค่มาแกจะใส่ด้วยปะ
เออดิ
ก็สวยดีนะแต่ว่าแบบมันแพง เชี่ย เงินหายไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราไปหาคนช่วยให้นะ
เร็วๆเลยนะ
ยังไง
เอ้ามีอะไรกันครับ
มีโจรมาขโมยเงินหนูอะค่ะ
มันไปทางไหนครับเนี่ย
นู้นนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยอันเอามาเงินอะส่วนแบ่งเดี๋ยวให้
30พี่70นะ
เออเดี๋ยวให้ส่วนแบ่งเดี๋ยวมา
ได้
โอ้
เอา
น้องพี่ตามมาได้แค่100อะ
100เดียวเหรอ
เออ
งั้น
ปวดหลังเลย
ขอบคุณมากนะคะ
เออดูแลกันดีนะ ไปเจอกันครับ
ไม่เป็นไรมึงเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
เฮ้ยมึงนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลยเหรอแม่งกูชอบมึงเลย
พี่วันนี้ผมพาแฟนมาเล่นด้วยนะ
ตัวเองสอนเขาเล่นนะ
ได้ครับผม
เชี่ยดูดิแม่งพาแฟนมาด้วยอ่ะ
เออกูเห็นแล้วอิจฉาชิบหายเลยแม่ง
เออมึงเอาเหล้ามาดิแม่งกูกินย้อมใจซะหน่อยแล้วค่อยคุยกัน
นี่ผมชนะ
เขาก็ชนะเหมือนกัน
เชี่ยกูได้8มึงได้เท่าไหร่วะ
กูก็ได้8โอ้โหแม่ง
ไอ้หลังเอาเหล้ามากินดิ
ไปนี่ไงจะดีเหรอวะ
แม่งเอามาเร็วๆเอาแก้วมาด้วย
มา
อิจฉาคนมีเมียเว้ย
เป็นไงหวานเจี๊ยบอีกแล้ว
จะเกินหน้าเกินตาเกินไปแล้วนะเว้ยเชี่ยแม่งสองคนนี้เมื่อไหร่จะเลิกกอดกันวะ
แม่งหงุดหงิดชิบหายเลย
เฮ้ยที่รักดูสองตัวนั้นดิมันต้องอิจฉาเราแน่ๆเลย
บ้าที่รักคงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
ตังค์เลยครับผมขอตังค์เลยครับ
อุ้ยเธอเขาอยากกินบิงซูร้านนี้จังเลยเนี่ยเห็นปะเนี่ย
เฮ้ยเราว่าเราคุ้นว่ะเหมือนเราเคยเห็นผู้ชายคนนี้ที่ไหนนะ
นั่นน่ะเหรอแฟนเก่าเราเองอะไม่คิดนะว่าเลิกมาแล้วจะมาเป็นขอทานแบบเนี้ย
งั้นเธอก็คิดดีแล้วแหละที่ไปเลิกกับไอ้นั่นน่ะ
เชียร์นี่หว่ามากับแฟนใหม่ด้วยโอ้ย
ให้ทองหน่อยไป
ให้มันเลยดีกว่า อ่ะกูให้แหวนมึงนะ กูสมเพชมึงว่ะที่มึงต้องมาเป็นขอทานแล้วกูก็ขอขอบคุณด้วยนะที่มึงส่งนางฟ้ามาให้กูอ่ะไปเธอไปกันดีกว่า
ผมถ่ายไว้อยู่ลูกพี่เดี๋ยวเอาไปลงอ่ะรับรองวิวเยอะแน่
เฮ้ยแล้วมึงจะแอบอยู่ทำไมมานี่มานี่
โอเคลูกพี่ลุกเลยลูกพี่ลุกพี่ลุกครับลูกพี่
ลุกเลยเหรอ
ลุกเลยครับถ่ายเสร็จแล้วลูกพี่แม่งดูถูกลูกพี่ได้ไงวะลูกพี่เป็นยูทูบเบอร์เลยนะเว้ย
ปล่อยมันไปเถอะเขาไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะเป็นทีม production ทดสอบสังคม
เฮ้ยลูกพี่แต่ว่าเป็นผมผมไม่ยอมนะลูกพี่
ช่างมันโอ้ยมันดูแค่เปลือกนอก
แต่เปลือกในลูกพี่ก็เหี้ยเหมือนกันนะ
โอ้ยเหม็นจังใครตดเนี้ย
พี่เปล่านะไอเลนเปล่า
ยาตดเหม็นขนาดนี้ไปขี้เหอะเหม็นน่ะ
นั่นดิตดเหม็นขนาดนี้ไปขี้เฮ้อะ
ผมเปล่านะไอ้นี่เปล่า
ตดกูก็ได้กินดิบ้าปะเนี่ย
เชียวพี่แชมป์อ่ะ
พี่ว่าเลนนะ
ผมว่าเหี้ยนี่ว่ะ
กูก็ว่ามึงแหละไอ้เหี้ย
โอ้ยอย่าเถียงกันเผาตดเอง
เฮ้ยแชมป์วันนี้เอาสักหน่อยเปล่าเอ้า ลองดูของดี
ขมป่ะวะ
ไม่ขมไม่ขมหวานเจี๊ยบ เป็นไงหวานไหมหวานไหม
เฮียเข้าเส้น ขมคอเลย
<laughs> สัตว์วันนี้น้องเสร็จกูแน่
ชิบหายแล้ว ถ้าพี่แชมป์เมาจะทำยังไงวะเนี่ย
ไออันแม่งนำเหล้ากูบอกว่าเนี่ยรู้สึก โลกหมุน
โอ้โหเฮ้ยโดนไปแก้วเดียวโอ้เซแล้วโอ้มาอีกสักแก้วมาเพื่อนนานๆทีเจอกัน
เฮ้ยกู
เร็ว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 ของดีบอกเลยของดีหวานหวานเนี่ยมึงแก้วแรกไปแล้วต่อไปหวานเจี๊ยบมึงรอดู ไง ไง
พี่แชมป์พี่แชมป์พี่แชมป์
อันนี้ อันนี้
อุ๊ยอุ๊ยจะพาไปไหน
กูรู้นะมึงคิดอะไรไอ้อัน
เฮ้ยแชมป์วันนี้เอาสักหน่อยเปล่า
วันนี้กูขอผ่านว่ะเดี๋ยวจะพาน้องกลับบ้านก่อนไปเชียร์ลุก
โอ้โหแม่งอดเลยรู้ดีชิบเป่งเลยโอ้
ฮัลโหลเธอทำอะไรอยู่อ่ะเออเขาคิดถึงเธอจังเลย เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีกอ่ะ อุ๊ยเธอแป๊บนึงนะ พี่ชายเขามา อ้าวที่รักกลับมาแล้วเหรอ
อ๋อเปล่าเราไปส่งเอกสารมาแถวนี้ไงเราก็เลยแวะมาหาเธอ
โอเคเธอเข้ามาก่อนดิ
เออเมื่อกี้เธอคุยกับใคร
อ๋อ เพื่อนโทรมาจะทำรายงานกลุ่ม
มีอะไรให้เราช่วยก็บอกเราแล้วกันนะ
อืม โอเค
งั้นเราไปทำงานต่อละเจอกันนะบ๊ายบาย
ฮัลโหลตัวเองเข้ามาละ
ได้เรื่อง
ละครหลังข่าวกูกดใจเลย จาม
พี่แชมป์
อะไรเชียร์
น้องไงอะมันทำน้ำหกอีกแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปเก็บให้
พี่แชมป์พี่แชมป์แย่งขนมหนูกินหมดเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้ใหม่นะ อ่ะ นี่พี่ซื้อให้ใหม่ละ
ขอบคุณค่ะพี่แชมป์
ค่อยๆกินก็ได้
ฝีมือใครเนี่ย หนูเองค่ะ แล้วทำไมทำอย่างนี้เนี่ย รู้ไหมว่าพี่ต้องส่งงาน
โน่ต้องเถียงกันเดี๋ยวพี่ทำให้
พี่แชมป์เห็นโทรศัพท์ใช่ไหมอะกลัวแฟนทักมาแล้วไม่ได้ตอบอะ
อ๋อไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ตอบบอกเลิกให้แล้ว
ฮะ